สาม
ผมชื่อฮูเซนครับพ่อผมเป็นนิ่วครับผม <laughs> มันนิ่วเป็นสองข้างครับ หลายปีครับผ่าตัดแล้วรอบหนึ่งครับ
นิ่วในไตเหรอคะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ครับแล้ว เป็นมาสิบแปดปีสิบเก้าปีครับ
ผ่าตัดแล้ว
ผ่านแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้ว
ค่ะ แล้วก็มาเป็นอีก
เป็นอีกครับ เป็นไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ทานในนี้ครับ แล้วก็พ่อก็เป็นนิ่วก้อนสองนิ้วสองก้อนออกมาครับ
อ่าพ่อทานเห็ดหลินจือหกสายพันธุ์ของแด๊กซินทานทานกี่เดือนแล้วคะ
ครับ ใช่ครับ ทานประมาณสามเดือนครับ
สามเดือน
ครับ
แล้วล่าล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะพ่อบอกว่า
ก็อาการดีขึ้นครับ ก้อนนี้ก็หลุดมาแล้วก็ปัสสาวะก็อาจจะลดลงครับดังนั้นก็ปัสสาวะบ่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อหมายถึงว่ามีก้อนนิ่วหลุดออกมากี่ก้อนคะ
ครับครับแล้วก็ สองก้อนครับ
สองก้อน
ครับ
แล้วก็ปัสสาวะดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีขึ้นก็วันก่อนก็ประมาณเจ็ดแปดครั้ง เดี๋ยวนี้ลดประมาณสามครั้งสี่ครั้งเตือนครับ
อ๋อเมื่อก่อนฉี่บ่อยฉี่นิดๆค่ะตอนนี้ก็คือฉี่ได้ดีขึ้น
ฉี่บ่อยฉี่นิดๆแล้วก็ฉี่บ่อยๆครับ ฉี่ได้ดีขึ้นครับ
ค่ะแล้ววันนี้มาซื้อเพิ่มใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
ตอนนี้พ่อทานอย่างละเท่าไหร่คะ
ก็ปอมป้อผมมันเงินน้อยครับ ก็เช้าเย็น
ค่ะ ค่ะ
มื้อละสองครับ
อย่างละสองก็คือสี่แคปซูลเช้าเย็นค่ะ
ครับ ครับครับ ครับ
ขอให้พ่อหายไวๆตั้งใจทานต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มเป็นอย่างละสามนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ